ภาพสุดท้ายที่ที่อยู่ในสมองหนูทุกครั้งที่หนูคิดถึงเขาก็คือจะเป็นภาพที่เด็กผู้ชายตัวเล็กๆเกาะขา แล้วก็บอก แม่จ๋าแม่จ๋าเหมือนร้องไห้ตามเวลาเรากลับ แต่วันที่แบบโอ๊ยคิดถึงเหลือเกินเจ็บยังเจ็บอยู่ข้างใน วันที่สิบสองกับวันที่ยี่สิบเก้า
คือวันแม่และวันเกิดน้องนิว
สวัสดีค่ะลุงแอฟ
สวัสดีครับคุณดาวลุงมาถึงที่วัดแล้วนะริมน้ำเลยนะ
จ้าได้ค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปเลยจ้ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณดาวสวายมานะครับเรารอที่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณดาวเหรอ จะตามหาใครชื่ออะไร
ลูกลูกชายชื่อชื่อเล่นชื่อน้องนิว
ชื่อนิวนะ
ใช่ชื่อเล่นชื่อน้องนิวจะเรียกน้องนิว
พลัดพรากกันยังไงครับ
ก็คือ มีปัญหากับพ่อเขา ทีนี้พ่อเขาชอบใช้ความรุนแรงเราก็เลยคิดว่า เราคงอยู่กับเขาไม่ได้ ก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็พาลูกมาด้วย พาลูกมาด้วยแต่ว่ามาอยู่สักพักหนึ่ง แฟนก็มาทำร้าย ทำร้ายร่างกายที่บ้านตัวเองอีก เราก็เลยคิดว่าโอ้ไม่กลับละยังไงก็คงไม่กลับ ก็จะอยู่ที่บ้านแต่เนี่ยแฟนเอาลูกกลับไปด้วย พอแฟนเอาลูกกลับไปด้วยเราก็ ใหม่ๆก็ยังไปหาเขาอยู่สองครั้ง ไปหาอยู่สองครั้งแล้วทีนี้เหมือนเหมือนเขาเขาพูดมาประโยคนึง ทำให้เรา เอ๊ะ เราคงไม่กล้าไปอีกแหละ
พูดว่าอะไรครับ
ก็พูดว่าประมาณว่ามามาหาแต่ลูก ไม่มีใจมาไม่มีใจมามาให้เขาแหละ เราจะมาทำไมอะไรประมาณเนี้ยเราก็รู้สึกว่าคำพูดเขาน่ากลัว เพราะเราเคยโดนแรงๆมาแล้วมันก็เลยทำให้เรากลัว เราก็เลยไม่กล้าไปที่นั่นอีก
จำที่อยู่เขาได้ไหม ถ้าเราไปหาเองเราก็อาจจะเจอบ้านจำได้
ใช่ถ้าไปเราเราต้องจำได้
แต่ไม่กล้าไป
ไม่กล้าไป เพราะสมัยก่อนมันเป็นบ้านสวนเป็นบ้านสวนก็เป็นท้องนาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คิดอยาก
ผู้คนจะไม่ค่อยเยอะ เราก็เลยกลัว ภาพสุดท้ายที่ที่อยู่ในสมองหนูทุกครั้งที่หนูคิดถึงเขาก็คือจะเป็นภาพที่เด็กผู้ชายตัวเล็กๆเกาะขา แล้วก็บอก แม่จ๋าแม่จ๋าเหมือนร้องไห้ตามเวลาเรากลับ นั่นคือภาพเดียวที่ที่จำได้อยู่ในสมองเวลาเราคิดถึงเขา
เขาบอกแม่จ๋าแม่จ๋าเราเราเราพูดกับเขากลับยังไงคำพูดของสุดท้ายของแม่พูดกับลูกว่าไงตอนนั้น
ก็บอกเดี๋ยวแม่มาแม่กลับแล้วเดี๋ยวแม่มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขา
คำพูดนั้นพูดไปแต่ความรู้สึกเนี่ยไม่ได้กลับแล้ว
ใช่
คิดจะตามน้องนิวมานานยังครับ
ทุกปีทุกวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนอยากเจอลูกมากอยากไปหาเขาเหลือเกินแล้วก็วันแม่สองวันเนี้ยในรอบปีที่หนูจะทรมานที่สุด คือคิดถึงเขาคิดถึงทุกวันแหละคิดถึงแบบไม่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 เคยลืมอ่ะแต่แต่วันที่แบบโอ๊ยคิดถึงเหลือเกินเจ็บมันเจ็บอยู่ข้างในเนี่ย วันที่สิบสองกับวันที่ยี่สิบเก้า
คือวันแม่และวันเกิดน้องนิว คือวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนของทุกปี ผ่านไปแล้วกี่ปี
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามที่เราจากเข้ามา
ใช่ยี่สิบสองยี่สิบสาม
มีโอกาสเจอน้องนิวในรอบยี่สิบกว่าปีสิ่งแรกที่แม่คนนี้อยากจะบอกจะบอกอะไรกับลูก
อยากบอกแม่ขอโทษ
โทษทำไมเราไม่ได้ผิด
ขอโทษที่ใจเรามันไม่เข้มแข็งพอ ถ้าใจเราเข้มแข็งพอเรากล้าที่จะไปเผชิญหน้า เราอาจจะได้เจอลูก แต่ว่าเราเราไม่เข้มแข็งพอเราไม่กล้าไม่กล้าไป เราอ่อนแอ เวลาลูกวิ่งหกล้มหรือโดนเพื่อนแกล้งมา เขาคงคิดถึงแม่ แต่เราไม่สามารถทำหน้าที่นั้นได้เลย ไม่เคยสักครั้ง แม่ขอโทษ แล้วก็ไม่มีวันไหนที่แม่ไม่คิดถึงดิวเลย แม่คิดถึงดิวตลอดเวลา
คิดถึงใครคน
ผมไม่เคยลืมลูกคนนี้เลย
ไม่เคย
นั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉัน
อยากจะกอดเขาให้แน่นที่สุด
เราไม่รู้
อยากลบภาพเป็นเด็กผู้ชายคนนั้นออกไปจากหัวหนูสักที
ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตมันขมขื่น อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้าง ก็ลง
ถ้าเขาไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไร แต่ก็แค่อยากให้เขาได้ยินเสียงเราว่า เรายังไม่ลืมเขานะ
ครับวันนี้ลุงแอปจะลงพื้นที่ไปตามหาลูกชาย ให้แม่ เขาบอกอดีตเคยเลิกกับสามีเอาลูกไปอยู่ด้วยแต่สามีมาตามเอาลูกกลับไปเขาก็พอจะรู้จากบ้านนะฮะแต่เขาไม่กล้าไปกลัวสามีทำร้ายนะฮะเราก็เลยรับอาสาเพราะเขาจำวันเกิดลูกชายเขาได้นะฮะ ลูกชายเขาเกิด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับก็อีกไม่กี่วันนี่ก็จะครบวันเกิดลูกชายเขาวันนี้จะลงพื้นที่ตามหาแอบเช็คมาได้นะฮะว่าตอนนี้ปัจจุบันในลูกชายเขาชื่อณัฐพลสายอินไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนนามสกุลเลยเขาอยู่บ้านเลขที่สองสองหนึ่ง ซอย แบนชโดห้าแขวงทรายกองดินใต้เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครเดี๋ยววันนี้เราจะไปย่านนี้แล้วจะไปถามหา คุณณัฐพลว่าเขาอยากเจอแม่เปล่านะครับ ขอโทษนะครับสวัสดีครับผมมาจากเพจลุงแอ๊บอีจันนะฮะพอจะรู้จากบ้านเลขที่สองสองหนึ่งไหม
มาจากอะไรนะคะ
มาจากเพจลุงแอ๊บอีจันตามหาคน
อ๋อ
แม่เขาจะตามหาลูกชายเขาบอกลูกชายชื่อณัฐพลสายอิน
แล้วก็
เขาบอกว่าผมก็ไปเช็คมาได้ว่าอยู่บ้านเลขที่สองสองหนึ่งซอยแบนชะโดห้า แฝงสายเกาหลีใต้มันคือซอยนี้
ไม่ใช่ค่ะนี่แยกสองแบชโดอยู่ตรงนี้
หมอแบนชะโดแบนชะโดห้าที่ไม่มีแยกอยู่ตรงนู้นนะ สวัสดีครับ ผมมาจับเพจลุงแอ๊บอีจันให้มาตามหาคนนะครับ รบกวนนะครับ พอจะรู้บ้านเลขที่สองสองหนึ่งไหม คุณไหมสายอิน
สายอินสายอินไม่คุ้นเลยค่ะ
เหรออ้าว
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งนี่นี่บ้านเลขที่ไหนครับ
ของผมมันหกสิบสาม
อ่ะ เจ็ดสิบเอ็ดนะนี่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมไปถามแล้วไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลาะตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องรู้เพราะมันรู้สึกจะไล่ตามเลขไปเนี้ยมันเป็นเลขที่ไม่เป็นไรฮะวันนี้พบพี่ธีรศักดิ์เป็นแฟนรายการเขาบอกดูตอนสุดท้ายก็ดูน้องเอกตามหาแม่นะ อ่ะขอบพระคุณมากนะครับพี่ธีรศักดิ์ครับสวัสดีครับ แฟนรายการแฟนรายการไปไปดูต่อเพิ่งดูจบกี้นี่เอง สวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนสอบถามหน่อย พอดีแม่เขาจะตามหาลูกชายเขาบอกลูกชายอยู่ที่ ที่เนี่ยผมไปเช็คมาได้ว่าลูกชายชื่อณัฐพลสายอินคุณคุณไหมนามสกุลสายอิน อยู่บ้านที่สองสองหนึ่ง ซอยแบนชโดห้า สองสองหนึ่งมีไหม
มันต้องเห็นรูปอะ
ไม่มีรูปอะสิ
เพราะว่า เด็กก็จะมาซื้อของที่นี่ประจำ
แล้วแล้วนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสาม
อ้าวเจ็ดสิบสามออกกี้นู้นเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสามแล้วมันมีบ้านอีกไหม
เยอะต้องเยอะ
บ้านเลขที่สอง สองร้อยกว่าอยู่ประมาณไหนเออ
ต้องถามแฟน
เอออยู่นะพี่
เราบ้านเลขที่สองร้อยกว่าอยู่ตรงไหนวะ
นี่ก็เจ็ดสิบสาม นี่เจ็ดสิบเอ็ด พี่รบกวนหน่อยนะครับ พอดีผมมาตามหาคนนะครับ ผมจะอยากจะไปบ้านเลขที่สองสองหนึ่งฮะ เพราะที่นี่มันเจ็ดสิบสามถ้าบ้านเลขที่สองร้อยกว่าจะอยู่ไหนชื่อณัฐพล สายอิน คุณคุณไหมนั่นคุณสายอิน
ไม่คุ้น
และบ้านเลขที่สองร้อยกว่าอยู่ประมาณไหนพอจะพอพอรู้ไหม
สองร้อยกว่ามันไม่มีนะทางเนี้ย
เนี่ยมันเนี่ยมันก็เช็คมาแล้วว่าสองสองหนึ่ง
แต่ไอ้เบนชโดห้าถูกก็ละ
เหรอ สองร้อยกว่าไม่มีเหรอเอ๊ะผม
เราไม่คุ้นเป็นโดห้ามันมีเป็นโดห้าเจ็ดสาม แล้วนามสกุลไม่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 คุ้นเลย
นามสกุลสายอิน เอ๊ะแล้วผมจะทำยังไงต่อเนาะ แล้วแล้วแล้วที่มีมีประธานชุมชนไหม
มี
แล้วแล้วแล้วที่มีมีประธานชุมชนไหม
มีต้องไปนี่หน้าโรงเรียนบันโดเนี่ย
หน้าโรงเรียน
เลยโรงเรียนปุ๊บไปก็เลยโรงเรียนปุ๊บไปอ่ะตรงจะมีสี่แยกที่กล้องเยอะๆเข้าไปซ้ายมือซ้ายปุ๊บซ้ายมือจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งถามมันนั้นเลย
ไม่ ร้านกล้วยแขก
เขาทอดกล้วยแขกอยู่
ชื่ออะไรป้าป้าคิดเหรอ
ที่สมคิดสมันเลาะ
อ๋อเป็นกรรมการใช่ไหม
เป็นบ้านชุมชนอยู่
มันเรื่องเหมือนเหมือนจะไม่ยากแต่มันชุมชนใหญ่แล้วมันบ้านมันห่าง ไม่ไม่ใช่เหมือนแถบอีสานแถบอีสานบ้านติดติดติดถามใครก็รู้นี่บ้านกระโดดสามเอ็ดกระโดดมาเจ็ดสิบสามนี่มาเจ็ดสิบกว่าตอนนี้เขาไม่มีใครรู้จักแต่เขาแนะนำให้ไปหาคนชื่อคิด เป็นกรรมการหมู่บ้านอยู่เดี๋ยวเราไปหาคนชื่อคิดที่ขายกล้วยแขกนะเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม สวัสดีครับ พี่คิดอยู่ไหมครับ ผมมาจากรายการเพจลุงแอ๊บอีจันจะมาตามหาคน แม่เขาจะตามหาลูก บอกลูกชายชื่อณัฐพลสายอิน มีคุณคุณบ้านนามสกุลสายอิน บ้านเลขที่สองสองหนึ่ง
ไม่เนี่ย
ซอยแบนชาโดห้า
มันจะโดห้าเหรอ
อ่าแฝงทราย
มันจะโดนฝ่ายกองดินใต้
อ่าใช่เขตคลองสามวา
อืม
เนี่ยบ้านเลขที่สองสองหนึ่งมีไหม
มันจะโดห้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในรายการ
อ้าว อ่าอ่าสองสองหนึ่งนะบ้านที่สองสองหนึ่ง ต้องมีมันต้องมี
มันจะโดห้านะ
เฮ้ยนี่มันห้ากว่าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ต้องดูตรงนี้
ลำดับเหรอ
อ๋อ
สองร้อยกว่าเลยเหรอ
เออสองร้อยยี่สิบเอ็ดมีเป็น
เอ๊ะ มันจะคลาดเคลื่อนตรงซอยหรือเปล่า นี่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 สองร้อยยี่สิบเอ็ดป่ะ
อืม อืมอืม
นี่ โหตาดีจริงๆนะเต้ย
อืม
นี่นี่นี่สองร้อยยี่สิบเอ็ดปะ
อืมอืม
นี่
อะไรเนี่ยผกามาศ
สังกะสี
นี่สายอินนี่
นี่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 บ้าน
นี่ไงณัฐพงษ์สาย
นี่ณัฐพล
อืมอืมอืม
อินดูเจอแล้ว
ณัฐพลสายอินอยู่
ลงลงสะพานไปแล้วก็ซ้ายมือมันจะมีบ้านอยู่
หมายถึงว่าลงเนี่ยเลี้ยวไปเนี่ย
เลี้ยวไปนี่ก่อน
อ่า
เราไปแยกตรงเนี้ยนะก็เลี้ยวซ้าย
ถึงแยกสามถึงสามแยก
แล้วก็ซ้ายมือเลยบ้านปากกามาศอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ภารกิจอันนี้มันจริงไม่ยากหรอกแต่มันจะยากอยู่ที่ว่าถ้าอย่าไปเจอพ่อเขานะกลัวพ่อเขาจะกีดกัน เพราะอดีตเมื่อยี่สิบสามปีที่แล้วเขาเคยทะเลาะกันนะเลิกกัน ในภารกิจอันนี้มันจริงมันไม่ยากหรอกแต่มันจะยากอยู่ที่ว่าถ้าอย่าไปเจอพ่อเขานะ แล้วจริงๆคุณณัฐภพได้อยากให้ลูกเขาเจอแม่กันไหมเนี่ย
ก็อยากให้เจอนะแต่ครั้นี้เขาไม่อยากเจอเองคือมันเรื่องของเรื่องระหว่าง
เหรอ
ยายกับย่า
อ๋อผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขาก็อยากได้หลานมันมีคนเดียว
อ๋อนี่นี่สำคัญนี่
ก็อยากจะให้มันอยู่ทางนี้ ทางนี้ก็ทางนู้นก็ไม่อยากให้อยู่ทางนี้อยากให้ไปทางนู้น
แหมอยากจะมีเบอร์โทรศัพท์เขาจริงๆเลย มีเบอร์โทรศัพท์ใครที่ใกล้เคียงเขาแล้วติดต่อเขาได้ไหม
คงไม่ได้สิ คงเพราะต้องคุยกับเขาส่วนตัวก่อน
เหรอ
เพราะเราจะจะอยู่ให้เขาไปไม่ได้เพราะว่าเขาเคยบอกแล้ว ว่าเขาไม่เจอไม่อยากเจอแม่แล้วไม่ไม่ถูกชะตา
เดี๋ยวผมนั่งเล่นตรงนี้สัก
มันติดต่อไม่ได้นะยากเลย
เผื่อฟุกนะเผื่อฟุกเผื่อฟุกโทรคุยกันได้ผม
ต้องเป็นพรุ่งนี้แหละถึงจะได้อยู่
เหรอ
คุยเขาไปแล้วพรุ่งนี้
ช่วยลุ้นๆหน่อยช่วยเชียร์ นะฮะช่วยเชียร์คุณดาวสวายให้เจอลูกด้วยนะ งั้นขอบคุณมากนะครับผมครับ เราไปลุ้นกันนะฮะว่าเขาจะโทรกลับมาหาลุงแอปหรือเปล่า แล้วเขาจะนัดลุงแอปให้ไปเจอลูกเขาหรือเปล่านะฮะช่วยช่วยลุ้นด้วยนะครับ
ภาพสุดท้ายที่ที่อยู่ในสมองหนูทุกครั้งที่หนูคิดถึงเขาก็จะเป็นภาพที่เด็กผู้ชายตัวเล็กๆเกาะขา แล้วก็บอก แม่จ๋าแม่จ๋าเหมือนร้องไห้ตามเวลาเรากลับ แต่แต่วันที่แบบโอ๊ยคิดถึงเหลือเกินเจ็บมันเจ็บอยู่ข้างใน วันที่สิบสองกับวันที่ยี่สิบเก้า
คือวันแม่และวันเกิดน้องนิว แล้วจริงๆคุณณัฐภพเนี่ยอยากให้ลูกเขาเจอแม่กันไหมเนี่ย
ก็อยากให้เจอนะแต่ครั้นี้เขาไม่อยากเจอเองมันติดต่อไม่ได้นะยากเลย
เหรอ เผื่อฟุกนะเผื่อฟุกเผื่อฟุกโทรคุยกันได้ผม
ต้องเป็นพรุ่งนี้แหละถึงจะได้อยู่
เหรอ
คุยเขาไปแล้วพรุ่งนี้
เราไปลุ้นกันนะฮะว่าเขาจะโทรกลับมาหาลุงแอปหรือเปล่า แล้วเขาจะนัดลุงแอปให้ไปเจอลูกเขาหรือเปล่านะฮะช่วยช่วยลุ้นด้วยนะครับ
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ
พรุ่งนี้ผมต้องไปหาเขา ไปนัดเจอเขา อยู่ที่ที่หนึ่งที่ผมเคยไปไปกับเขาแล้วก็ไปไปกับแฟนนี่แหละที่ไปขอขอลูก ก็น่าจะเป็นที่วัด วัดอินทร์บางขุนพรหมนั่นแหละ
เดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวเสร็จจากนี้ลูกช่วย search Google ไปที่วัดอินทร์บางขุนพรหมไปวัดดวงกัน เพราะที่คุณ ดาวสวายบอกว่า อดีตสามีคือคุณณัฐภพ ชอบไปวัดอินทร์และวันนี้วันเกิดลูกด้วย จะไปเสี่ยงดวงกันเราอาจจะไปไหว้พระขอพรจากหลวงพ่อโต อะไรก็เกิดขึ้นได้นะตอนนี้มันมันมันค่อนข้างจะตัน วัดอินบางขุนพรหมนะ คุณดาวสวายหรือคนเขมิกาสังทองบอกว่า อดีตเนี่ยคุณณัฐภพชอบพาเขาไปนั่งสมาธิวัดอินและวันนี้เป็นวันเกิดลุงดาวได้เลยว่ามันมีโอกาส เสี่ยงดวงมาเผื่อจะฟลุกเพราะเมื่อวานนะพ่อเขาบอกว่า จะนัดเจอลูกแล้วจะพามาไหว้พระที่วัดอินบางขุนพรหมวันนี้เราก็แอบพาแม่มา ก็จะรอสักสามสี่ชั่วโมงเนี่ยเจอไม่เจอไม่รู้
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันพัวเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้า เย็น ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตมันขมขื่น อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้าง ก็ลมหายใจ
คิดว่าวันนี้มีโอกาสจะเจอไหม
ห้าสิบห้าสิบที่แรกก็เต็มร้อย
เหรอ
แต่ตอนนี้เหลือห้าสิบแล้ว แป่วๆนิดนึง
เสียใจไหมเนี่ยวันนี้เราพามาตามด้วยกันเนี่ยเพราะเราก็หวังว่าเขาจะต้องมาทำบุญที่นี่
ก็
อยากพบหน้า
ก็บอกไม่ถูกว่าเสียใจไหมแต่ว่าคือ ถ้าจริงๆแล้วไม่ได้เจอ แต่ขอให้ได้รู้ความเป็นไปรู้รู้ชีวิตเขาปัจจุบัน ก็คิดว่า ก็พอใจ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
นี่เรามารอตั้งแต่ ช่วงเช้า จน เย็นมากแล้ว ที่ถามเจ้าหน้าที่ เขาก็บอกวันนี้ยังไม่เห็นน้องคนในรูป น้อง ณัฐพล สายอินเขายังไม่เห็นเลย นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้วนะหลายโมงมาก นี่กดไปห้าโมงกว่าก็ยังไม่มาเลยนะฮะก็เลยถามความรู้สึกตอนนี้แม่เป็นไงพามาแล้วไม่เจอลูกตอนนี้ไม่เจอหน้าตัวเป็นๆ
ก็
เสียใจไหม
นิดนึงเนาะ
ตั้งใจไว้เลยต้องเกินร้อยถ้าลงแอปพามันต้องเกินร้อย
ใช่
อืม รู้สึกผิดหวังมาก
หนูว่าลุงแอปก็ทำเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรมากมาย คือได้ได้ ไม่เจอตัวแต่ได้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 รับทราบ ความเป็นอยู่ได้รับรับรู้ ว่าเออตอนนี้เขาอยู่มีชีวิตยังไงบ้างอะไรเงี้ยหนูก็ถือว่าคุ้ม กับการที่ได้มานั่งรอ
คือคาดว่า หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะฮะ เรามีรูปถ่ายน้อง แล้วก็มีเบอร์โทรคุณณัฐพงศ์ เขาจะต้องติดต่อแม่ได้เพราะเรามีเบอร์โทรเขานะแล้วก็มีรูปถ่ายเขาเดี๋ยวนี้มอบมอบรูปถ่ายให้แม่ก่อน นี่รูปเขาเป็นอย่างนี้ เป็นสาวแล้วเป็นผู้ชายเป็นสาวนี่เบอร์โทรเบอร์โทรน้องณัฐพล นะ ยังไงก็ เดี๋ยวลุงจะพยายามติดต่อด้วยอีกทีนึงนะฮะ
จ้ะ
ถ้ายังไงก็ ไม่เสียใจนะเอานะ
ไม่อะ
เขาอยู่ดี
จ้ะ
มีสุข
ใช่ก็ โล่งอกสบายใจไประดับหนึ่ง
แต่วันไหนถ้าเขาพร้อมเขาคง ต้องเจอแม่แน่เพราะ
จ้ะ
ไงสายเลือดก็คือสายเลือดนะครับ ช่วยเชียร์ คุณดาวสวายด้วยนะ เพราะคิดว่าหลังจากนี้วันสองวันเดี๋ยวเขาจะติดต่อกันได้ถ้ายังไงติดต่อกันได้โทรบอกลุงคนแรกนะว่า ลูกมาหาแล้วหรือได้คุยกับลูกแล้วนะ
เหมือนวัว
ไม่ต้องเสียใจนะเอาโชคดีลูกโชคดีโชคดีโชคดี
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ชักเชือกอยู่เช้า เย็น ชะตาแกล้งจนอ่อนล้า เหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตมันขมขื่น อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทางขอเพียงสักครั้งได้พบเจอ กับบางคนที่ใจยังตกค้าง ก็ลมหายใจ จะจืดจะจางฉันยังรักยังหวัง ยังอยากพบเจอ